สบายดีพี่น้องบอลบอลเอาตังค์มาพี่เอาน้องมานั่งพี่เจ้าก็มากินข้าวลูก กินข้าวกับปิ้งไก่พี่น้องไอ้ห่อส้ม
ขอตู้เย็นก่อน
สบายดีพี่น้องหมดสุขสุคน
ปิ้งอั่ว มา
มามากินข้าว เอาญาติ
ญาติเลย
ลูกตัวละไปญาติกระแลมมัน เด็กหายแล้ว
โอ้อายแล้วอายแล้วใจห่อนแล้ว
ง่ายได้เหรอ
ใจห่อนแล้ว
เออลูกนักเลงได้ไหน พ่อนี่เก่งเก่งเลย มาพี่น้อง
ให้ไปนั่งเดี๋ยวนี้นั่งสิ
บักออโต้บักออโต้
เอามันมานั่ง
กินข้าวก่อน
เออมันกินกันแล้วเดี๋ยวมันไม่อยากเข้า
กินข้าวเจ้า
สบายดีนะพี่น้องเดี๋ยวมากินข้าวมา
เอาข้าวมาใส่จานให้ลูกลูกกินคือจะก็อยากกินข้าวเจ้า อีละนั่งลูกลูกนั่งลงมันสิเฮียนั่งกินลูก
ไป ลูกเฮากินข้าวเหนียวได้ไหม
ลูกนั่งกินไว้
อย่ามาใกล้มันนะมันเห็นมัน
มาอ่าอ่าขอตู้เย็นให้เด้อ อ่าขอตู้เย็นให้อ่าจะออกมากิน
โอ้ห่อนเลย
โตปิดปิดโตสปีด
ออกมาไปอัน
กินข้าวก่อน
เพื่อนอนกกะ เพื่อให้เงินหาแสนพี่น้องเลย
อันนี้ล่ะเอาให้ลูกโต ใส่ใส่เวลาจะกินตัวใดนี่แม่ป้อนมา กินตัวใดลูก ลูกกินตัวไหน
อ้วนเด้อ
เออเอานี่นี่เอานี่เนาะกินนี่บ่
อ้วนก็ได้ปิ้งไก่ก็ได้ค่ะ
อันนี้ล่ะ
เอาตั้งให้ไม่เท่าลูกเจ้าค่ะ
อันนี้เบิ่ง
บอกให้เอาตั้งตัวนี้มาตัวบอลมานับมาเจ้าเอาตั้งนับมาพี่
ตัง อันนี้ลูกเอาค่ะข้าวนี่ เอาไปไม่เท่าเออ
อืมนับมาเจ้าก็ได้
โอ้ย ยับออกออกห่างๆก็ได้
อืม ไปไกล
อยากกินตัวนี้
ๆเอา
เผ็ดกัดค่ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด
มันมีขากล้องน้อยนะน้องมันมีพี่น้อย
เผ็ดนะ เด้อ เห็นไหม เออยุงกินนะผักหัวลูกนะ โอ้ยคันคันคันเก้าเก้าเก้า
ยุงหน่อยจะให้ขั้นแล้ว
เออยุง
กินปิ้งไก่เด้อสะบอนเด้อเจ้าจะ
ยุงบางอย่าง
สมมันที่เป็นหมักแต่ห่อสมแม่น่ะดิบๆเป็นลูกเฮา
อย่าได้
เอาว่าลาบดิบกะ ว่ากินผัดไปจ้ำน้ำมันเอา
อืมเป็น
สมหน่อไม้อ้วนเป็นหรือบ่หรือใดๆเนาะ
เป็นละ
อืมแซ่บอยู่บ่
จักเลยมื้อเช้าเพิ่นก็เบ้นเพิ่น ให้ข่อยกินข่อยว่าข่อยบ่อยากนะมาข่อยคุมื้อข่อย
อืม บีบน้ำให้น้องนะ บีบน้ำให้น้องละ
ได้
เมื่อกี้กินข้าวเจ้าน้อง
แล้วมันบูด
อืมบูดแล้ว
เลยกิน
นี่แหละอะไร
เหมือนกี่เอามา
เอาเพิ่นเอามาแต่เฮือนเอื้อยเพิ่น
มาแต่เฮือหนกเลยเราให้ตักเอาตักเอาว่ะ
ตะล่าง
อืม
หาแล้วมันครับ
จะหาหยัง
ไม่เออ
อืมอะไรอ่ะ
ดูมือมันก็อยากเห็นบอกมันจอกนะบ่ลูก เห็นบอก
เอ๊ะเนี่ย
เอาหนึ่งใส่ข้าวไว้ กินใส่ข้าวเออ บ่วางให้จานบ่วางได้ไหมให้วางให้จาน อืมเรากินใส่ข้าวเด้อ
ยุ่งเนาะแม่
อืม
แม่แล้วเบิ่งดูมันห่อนเนี่ยมันเอาผลอยู่
ฝนตก เอาแข่งขึ้น เบิ่งนางดีๆเอาขึ้นแข่งยุ่งเอาขึ้นมาค่ะเออเอาแม่นอยู่เทิงอยู่ ยุงตัวน้อยๆอันนั้นนะยุงหญ้ายุงบ่หญ้า
อืม
อืม อืม
ลูกคนยิ่งขาวเด้อโตโต
ไปไปซื้อปิ้งตับก่อน
มันบ่มีซ้ำนี่
นั่นนะ
มันอันนั้นแม่เอ้ยมันมีแต่ไตตับบ่มี ก็เลย
อืม แกงเห็ดบ่เอามาคือ
เออเอาออกมาแล้วแม่แกงเห็ดของมึงนะ
แกงเห็ด
เรื่องบุดบุดนะแม่
นี่มาเพชรดิบอยู่ไม่เอาออกมานะแม่
บ่มี
เมื่อ
บ่มี
ไอ้นกเอาให้หาในช่วงพักอ่ะ
เออเนาะนั่นน่ะ
ตู้เย็น
เอาแกงเห็ดปวก เต็มถ้วยไอ้เนี่ยเอาเนี่ยไปลูก
เราบอกยากิน
เอาบ่วงวะ
หือหือหือ
โอ้ย
กินกัดมันเผ็ดสับสิกัด มึงซีมึงแกงเห็ดปวก อยู่บ้านน่ะแพงแท้
โอ้ค่ะ
ๆโลหนึ่งสองแสนห้า
เพิ่นเขาลงสี่แสนห้า
โลแสนโลแสนเช้า
ตอนเอามาใหม่ๆ ยุ่งแล้วแล้วแข่งขึ้นแล้วอืม
บีบน้ำวะ ไม่วะค่อยๆน้องน็อตก็มาลิ้นน้ำอยู่นอกอยู่ล้างกล้องเพื่อ โทรยามใดก็มีแต่อยู่สวรรค์อยู่สวรรค์ยังมาเล่นนำ น้ำมนต์ขนาดนี้
คือฮู้ว่ามาซะ คือฮู้ว่ามา
เบิ่งคลิป
โอ้เฮาอยากสายสืบ
เอฟซีกันน่ะตัวยง
นี่นี่ไงได้หาลายแล้วบัดนี้หาลายแล้วบัดหิวข้าวแล้วบัดนี้
หิวข้าว
ข่อยมาได้สามคืนแล้วข่อย
เฮาก็มา
สามมื้อแลงล่ะ
มื้อ
มันตัวปิดเนาะ
วันนี้
อืมกินข้าวแล้ว อืม
ใบบุญออโต้กินข้าวพี่น้อง
เพิ่นเอาไปตั้งเงินใส่แล้วก็แลมนางงาม
น้องบอลน้องเขาตู้แล้ว
อืม
คือเก่าก่อนคือเก่าก่อน คือเก่าก่อน
อืม ห่อสิบห้าพัน
อืม
ก็หัวของฉันอีก
ลูกกินใส่ข้าวไหมลูก กินใส่ข้าวไว้ไหม เอาข้าวใส่ มากินข้าวมันตีได้ หมอน้ำตั้งเอาไป อืม อืมจ้าวันเนี่ยอืม วางลงเออ
อาจารย์นาว อืม
อืม
อืมหิวเก่าหมดเลยงง
เห็นตอนอันเอื้อโอนลัดรถ อันพอดีคิดแบบฟิวตอนเฮาอันตีรถหัวตอนน่ะบ่มีฮอดรถเลย
แล้วรถอยู่ไส
อยู่นาเตย อยู่ตีรถหัวมามื้อน่ะ
อืมชอบหน่อยแกงเห็ดเนาะ
แซ่บอยู่
หมูหนกแกง
เลือกใส่ผักติ้วหลายคนบอกจะออกสม
อืม อืมผักติ้วของลูกใจลูกใจแม่
ใจ
อืม
ๆส้ม
ใจ
หู
อืม อยากเปียเลย
อืม
ใจ
มันหนกซื้อแสนหกเห็ดปวก ลืมเอาแจ่วเห็ดปวกมาครับป่นมื้อเช้า หมูเพ่นนะ
แรมเดี๋ยวกินข้าวกันลูกมาถามหาแรม จริงนะ
เอาหนกเอาเงินหาแสน
โม่จะกิน
มาขีดกินงัวบ่ได้พี่น้องเลยสิเฮ็ดเพอน่ะเพอไก่กิน กินบ่แม่ อยากบ่เพอ
อืมเพิ่นกันล่าแซ่บแล้ว
อืม
เอาบ่ใส่งัวใส่ไก่เอา ใส่หมูเอา
จะเบียกจะเพลิน
อืม
ลูกกินจะข่าวไหมข่าวหมดแล้วมึงไม่เอาให้
เอาข้าวเปียกถุงหนึ่งเพอถุงหนึ่ง
อันนี้กินจะข่าวเด้อ
เองเป็นเนาะบวยบวยเนาะ
อืม
สามเลยบวยสี่
เมื่ออีแม่ว่าว่าบ่กินข้าวเนาะเขาบอก บ่กินนะกินแล้วนี่ลูกหลานเนี่ยเลย
กิน เรามากิน อ่ะ
บอก
คำหนึ่งก็บ่หมด
กินนี่ดอกค่ะ
อืม
กินแต่ข้าวแม่เฮ้ย
เออ
เราก็ปลาไว้ทำไมปลาไว้ตรงนี้เปื้อน
อืม จระเม็ด จระเม็ด
ข้าวไป
อืม
นะปลาไว้ตรงนี้น้อง
เข้า
ยุ่ง
ทุกอย่าง
มา
เลยแก้ม
อืม ตายเลยยุ่งที่ว่าลายจะกินหนากินตาค่ะ กินนะฉันยุ่งครบ อืมกิน ไอ้โตเป็นแบบตบ
นี่เขาปีน
ตัวน้อยๆนะเขาเจ้าห้องนุ่งหยา
ห่อสิบห้าพัน
ป้าถาปอน ห้องพะลุ
ห่อน่ะก็ตัวแม่มันเนี่ยยังห่อน ห่อนอ้าวพี่น้องเอ้ยตาย
ไปข่าวแม่ล่าโอ้แตก
กินข้าว กินข้าวไปบุ้มมากิน แล้วก็ข้าว ว่าบองง แม่แม่
อืม
ไปบุ้มสลัดแม่ก็รีบอยากกิน บอกไม่อยากกินดินนะ
อืม
ไปเฮ็ดเนี่ย
ส่งบ่ออโต้มันใส่บ่ได้แม่
อืม
ส่งหนาวแล้วพับไว้
ทำไมจะต้นน้อยๆนี่ขนาดรีบบอก
หมดแล้วน้ำหมดแล้วโอ้ยหมดอีกแล้วโอ้ย
ลูก
กินแล้วแม่มาส่ง
ขึ้นมาลูกจะข่าวมาแหละ
โหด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 
ฮ้อนเอ้า
ข้าว
อ่อนแห้งเนาะ อ้าวฝนสิตกตกแห้งแล้วว่ามันเสาะเฮ็ด
อืม
เอาเฮ็ดจ้ะ
เอาให้ปวกนะ
มันแห้งมันเกินครับเพราะมันตกเฮ็ดบ่ออกอ่ะ
อืม
มันตกแต่ไม่ออก
เออแล้วมันนี่ออกแบบ
ปีนี้ยังบ่ได้กินเห็ดเพาะดอกนะปีนี้เห็ดเพาะได้กินอยู่ปีนี้
กินมันหรอ มันเพาะขึ้นหรอ
คอยมาเมื่อวานมาซื้อกันหากันได้
บ่เห็ดปวกยัง
ในคันน้องสะนี่แตกเถิบมันไม่อยาก
บอก
อือ
อืม
อันในคันน้องสะ
เขาไปหาบ่ได้เห็นได้ไหม
ง่ายเลยค่ะ
บอก
ทำว่าเราก็ทำลูกไข่ลูกไข่ไก่
โถว่าสั่งแล้วก็หยด
ทำลูกไข่ไก่
เห็ดเพาะอะไร
หน่วยไม่ใหญ่เนี่ยอืม
บ่ว่าบ่เถียงก็
โถ อืม
อืมก็หน่วยง่ายเหรอ
ส่ำไข่ไก่
เออแตกเหอะ ขวัดมันไปมันง่ายไปก่อนก่อน
จำบ่
รู้ทันนั้นนะประมาณสามห้า
อืม
ถ้าไข่ไก่มันจะใหญ่ได้น้อยๆนะ
จำบ่
ไข่ไก่ลาดนะมันไก่พันธุ์ แน่บางหนาจะว่าอยากลูกจะก่อนได้ไหม
ยะ ข้าวหมดเลยยะ
จะได้เห็ดสมพวก
อืม
หากินเห็ดปวก
อืมข้าวกินเห็ดปวกเนี่ย
ประเภทเห็ดเนี่ยกินแกงหลายแล้วเขาบ่อยากได้มาเลยหนึ่ง สอกมาได้บันนี้เลยหนึ่งกิน
หนึ่งจำแจ่วก็แซ่บ
โอ้ยออโต้จนดี หัวเจย
สายจวด
อืมออโต้ดีเนาะลูกเนาะ
สายจวดของแท้
ติ้งในล่ะนี่มันจะกินแกงลูก
อืม ใจแม่
อืม อันนี้ จุก มันกิน
กินกะเพราอ่ะ
ใจ
บุญ ไอ้บุญ
บ่ว่ะ
บ่กินแต่ข้าว
ก่อนกินไหน
เอาข้าวใส่ไปไหมอยาก
เบิกขอหายเด้อคำบ่กินใส่ข้าวเด้อขอหายเด้อ
แล้วหายได้เราตีได้หาคำบอกกินใส่ข้าวกินใส่ข้าวไว้
นั่งเคยมุกค่ะ บ่กินพี่น้อง อืม
มากินเนื้อ
เออกินกับ
กินกับเนื้อ
อืม
แกงเห็ดเนาะ
โอเคไปก่อนพี่น้องคลิปนี้มันยาวโพดเนาะ สบายดีพี่น้องบ๊าย
บายบายบายโต้บายบาย
บายได้ไหมล่ะผู้บาย
บาย
เด้มันก็บายบาย
ป้า